สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวสกุชชี่ homemade นะคะ ก็มาดูชิ้นแรกกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นชิ้นแรกนะคะ ชิ้นแรกจะเป็น bun ค่ะ bun โดนกัดไส้สับปะรดนะคะ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นเค้กโรลค่ะ เค้กโรลมินเนี่ยนนะคะ ตาเดียวนะคะ ค่ะ ก็ชิ้นต่อมานะคะก็จะเป็น โดนัทนะคะ โดนัทอันนี้นะคะค่อนข้างที่จะสโลว์ค่ะ เพราะว่าทำตามพี่ปภาพาสอนทำนะคะ ชิ้นต่อมาค่ะจะเป็น นี่นะคะ ไอศครีมค่ะโดนกัดนะคะ ไส้ส้มนะคะ เป็นรสส้ม ต่อมานะคะจะเป็นปัง ปังราดซอสสีชมพูค่ะ ซาร่านี่สูตรของเรานะคะ เราทำ เป็นเบรดนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็น ปังซอสราดเหมือนกัน นี่นะคะ ต่อมาก็จะเป็นนี่ค่ะ เรรักคุมะบัน ไส้ค่ะ ไส้สตรอเบอรี่ ต่อมานะคะอัน อันนี้นะคะจะเป็นอุ้ย orange cake ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นอันสุดท้ายนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ อันสุดท้ายนะคะจะเป็น bread bread นะคะ bread bread อะไรไม่รู้ นะคะ เป็นขนมปังหน้านี้นะคะ อันนี้เป็นสกุชชี่ homemade อันแรกของเราค่ะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสกุชชี่ของเราก็มีเท่านี้นะคะ ถ้าใครอยากให้สอนทำนะคะ ก็บอกได้นะคะใต้คลิปนะคะ แล้วเดี๋ยวจะสอนทำเนาะ นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ